ผลพวงพายุตาปะถล่มหลายพื้นที่กาญจน์ฝนถล่มหนัก ทำน้ำท่วมอำเภอเลาขวัญ ถนนขาดสะพานพังโรงเรียนโรงพยาบาลประกาศปิดชั่วคราว ส่วนอุทยานเอราวัณเฝ้าติดตาม หากรุนแรงต้องประกาศปิดเช่นกัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเนื่องจากตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีฝนตกลงมาอย่างหนักตลอดคืนจนถึงช่วงเช้าของวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่ของอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมในหลายพื้นที่ของอำเภอเลาขวัญโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลทุ่งกระบ่ำ อำเภอเลาขวัญ น้ำป่าได้ไหลซัดสะพานและถนนในพื้นที่หมู่ที่สาม ตำบลทุ่งกระบ่ำ จนขาดชาวบ้านไม่สามารถสัญจรไปมาได้โดยเฉพาะที่บริเวณโรงเรียนบ้านน้ำลาด น้ำป่าได้ซัดถนนทางเข้าโรงเรียนจนขาด น้ำไหลท่วมในพื้นที่โรงเรียน รวมถึงบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงจนโรงเรียนต้องประกาศหยุดการเรียนการสอนชั่วคราวทันที ขณะที่น้ำป่ายังได้ไหลหลากเข้าท่วมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านหนองอำเภอจีน ตำบลทุ่งกระบ่ำ ระดับน้ำสูงเกิน ห้าสิบ เซนติเมตร น้ำไหลเข้าท่วมในพื้นที่ห้องตรวจรักษาและพื้นที่โดยรอบของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ทำให้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และชาวบ้านในพื้นที่ต้องช่วยกันขนย้ายอุปกรณ์การแพทย์ขึ้นที่สูงเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายขณะเดียวกันน้ำป่ายังได้ไหลหลากเข้าท่วมในพื้นที่หมู่ที่สอง หมู่ห้า ตำบลหนองนกแก้ว อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี โดยน้ำไหลท่วมผิวถนนทำให้สัญจรไปมาไปอย่างยากลำบาก รถเล็กไม่สามารถสัญจรไปมาได้ น้ำยังได้กัดเซาะถนนบางส่วนจนได้รับความเสียหาย รวมถึงไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ของทั้งสองหมู่บ้าน ตั้งแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมารวมมีบ้านเรือนประชาชนถูกน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมได้รับความเสียหายประมาณ ห้าสิบ หลังคาเรือน ขณะนี้ทางเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดกาญจนบุรีและหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ตำบลทุ่งกระบ่ำและตำบลหนองนกแก้วกำลังเร่งลงพื้นที่สำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุน้ำท่วมในครั้งนี้อย่างเร่งด่วนแล้ว สำหรับอุทยานเอราวัณจากสภาพฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องทำให้น้ำได้เพิ่มปริมาณและรุนแรง ทางอุทยานจึงได้เฝ้าดูแลสถานการณ์ หากมีน้ำไหลรุนแรงอาจจะต้องประกาศปิดการท่องเที่ยวเป็นการชั่วคราว เพื่อความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวต่อไป